ย่าย่ามาแล้วจ้า
ต้นเศรษฐีเรือนใน เป็นไม้ประดับชนิดแรกๆที่ได้รับการเผยแพร่จากองค์การนาซ่าของสหรัฐอเมริกา ว่ามีคุณสมบัติในการดูดสารพิษภายในอาคารได้เป็นอย่างดี ต้นเศรษฐีเรือนในเป็นไม้กอขนาดเล็ก นิยมปลูกเป็นไม้ประดับทั้งในและนอกอาคาร หรือปลูกลงในกระถางแขวนหรือปลูกเป็นพืชคลุมดินก็ได้ค่ะ ใบมีลักษณะคล้ายใบหญ้า ขอบใบมีสีเขียวยาวตลอดใบ กลางใบเป็นสีขาว เมื่อเศรษฐีเรือนใน แก่เต็มที่แล้วจะมีลำต้นอ่อนแตกออกมาเป็นกิ่ง มีต้นอ่อนเล็กๆเป็นกระจุกอยู่ปลายของกิ่งนะคะ ต้นอ่อนนี้เราสามารถดึงไปปลูกเป็นต้นใหม่ได้ค่ะ หรือเราไม่ดึงหากไปนานอยู่ไปนานๆนะคะ ต้นแม่ก็จะสลัดต้นอ่อนก็จะหลุดลงไปและไปงอกที่ดิน อีกกระถางหนึ่ง ซึ่งไม่กระถางไม่ใช่ต้นแม่ของตัวเองนะคะ เดี๋ยวต้องดึงขึ้นค่ะเนี่ยค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะเนี่ยค่ะโน้มไปนะคะ รากยาวค่ะ ขอดึงขึ้นหน่อยนะคะ ดึงขึ้นหน่อยนะคะลูก แข็งจังอ่ะโอ้ ดึงขึ้นหน่อยนะอย่าเสียหายนะ อู้จึง ที่แข็งนี่พ่อมีต้นไม้นี้อยู่ด้วย โอเค มา อุ้ย เพื่อนดูสิคะโน้มไปอ่ะ รากเขาหน้านี่ไงนี่ไง โน้มไปนี่ไง ไปอยู่บ้านข้างๆนะคะ ไปอยู่บ้านข้างๆซะแล้วนี่ไง อุ้ย รากยาวจัง ออกมาแล้วค่ะทุกคนดูสิคะ ดูก่อนนะ ไม่ใช่อ่ะขาดเลย เนี่ยค่ะขาดเลยค่ะ เนี่ยขาดเลยค่ะ จากตรงนี้นะคะขาดเลยค่ะที่เขาห้อยอยู่เมื่อกี้ โน้มไปที่บ้านอื่นนะคะ ขาดอย่างนี้เอาไปปลูกได้เลยค่ะเนี่ย จุ่มลงไปในดินเลยค่ะ จุ่มลงไปในดินแล้วไปไว้ที่ร่มๆค่ะ ปลูกง่ายค่ะดินสภาพไหนก็ได้นะคะ ดินนะคะไม่ใช่หินนะคะ คือดินสภาพไหนก็ได้ค่ะเพื่อนๆ ก็จุ่มไว้เลยนะคะถ้าเราไม่มีเวลาเราก็จุ่มไว้ในดินนะคะ แล้วก็ไปวางไว้ที่ร่มๆค่ะ วางเอาใต้ต้นไม้อื่นก็ได้ค่ะฝากเทวดาเลี้ยง แล้วเขาจะเติบโตขึ้นมาค่ะ อันนี้นะคะ นี่ก็ต้นอื่นเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆดูในกระถางนี้นะคะนี่ก็คือต้นอื่นที่โน้มมานะคะ แล้วขาดนี่จะมีร่องรอยอยู่นะคะมีหลักฐานปรากฏ ไหนเลยวะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆดูนะคะ ก้านนี้ก็คือก้านที่โน้มมาจากต้นอื่นนะคะแล้วเรายกกระถางแรงค่ะยกกระถางแรง คือไม่ได้มาดึงตัวลูกนี้ขึ้นนะคะเขาก็เลยขาดนะคะตัวแม่ก็เลยสลัดลูกออกนะคะนี่ไม่เดี๋ยวย่าหยิบให้ดูนะคะนี่ไม่ใช่รากนะคะนี่คือก้านนะคะ ก้านของที่ติดมาจากต้นแม่นะคะ เหมือนเวลาเราท้องลูกใช่ไหมสายสะดือค่ะแต่นี่สายสะดือต้นไม้อยู่ข้างนอกนะคะไม่เหมือนที่เราอยู่ในท้องแม่ใช่ไหมสายสะดือเราก็ติดอยู่กับตัวแม่ใช่ไหมคะอันนี้คืออยู่ข้างนอกค่ะ เนี่ยก็จะขาดนะคะตัวแม่ก็จะสลัดให้ขาดนะคะเพราะว่าลูกเนี่ยลูกตัวนี้นะคะก็ไปเจริญเติบโตเองได้แล้วค่ะ เนี่ยค่ะนี้ค่ะ เศรษฐีเรือนในค่ะ นี่ก็เลยแถมลูกของชาวบ้านมาอยู่ด้วยนะคะ แต่เป็นกลุ่มเดียวกันค่ะคือเป็นพวกเดียวกันนั่นเองนะคะ เราก็แยกต้นนี้ไปปลูกต่อได้ค่ะเนี่ย หรือถ้าเราไม่อยากปลูกต่อเราก็ โน้มแล้วก็เขี่ยดินนะคะเขี่ยดินนิดนึงแล้วกลบเขาอยู่ในกระถางนี้เขาก็จะกลายเป็นกอหนึ่งของกระถางนี้ค่ะ เนี่ยก้านนะคะก้านเมื่อกี้ที่บอกว่าก้านขาดนะคะแม่สลัดก้านตรงนี้นะคะก้านตรงนี้ หักง่ายค่ะเปราะค่ะใช้นิ้วหักก็หักแล้วค่ะแต่ย่าไม่หักนะคะจะแขวนห้อยให้เขาห้อยอยู่ก็ดูน่ารักดีนะคะ ถ้าเมื่อไหร่แม่เขาสลัดเองหรือเดินไปชนแล้วเขาหักค่ะถึงจะค่อยเอาเขาไปปลูกเป็นต้นใหม่นะคะ งั้นอย่างนี้เขาหักเองนะคะเนี่ยเขาเปราะมากค่ะ ไม่ต้องใช้กรรไกรตัดหรอกค่ะ ก้านนี้นะคะเปราะ หักวิบเดียวก็หักแล้วค่ะ เนี่ยเมื่อกี้หลุดที่เขาหลุดออกมานะคะ หลุดออกมาเนี่ยหักเลยมาหักก้านเก่านะคะให้ดูนะคะว่ามันง่ายค่ะ เห็นไหมหักแล้วค่ะมันง่ายมากค่ะไม่ต้องใช้กรรไกรเลยนะเดี๋ยวเอาไปจัด ในสวนนะคะ ถ้าเราไม่วางลงเราก็ต้องใช้ลวดนะคะ ใช้ลวดไปแขวนนะคะ เวลาเราซื้อลวดมานะคะที่ปลายเขายังไม่งอนะคะตรงนี้เราต้องมางอเอาเองนะคะ หรือใช้ลวดเก่าที่เรามีอยู่แล้วก็ได้ค่ะ เนี่ยถ้าลวดเก่าเราก็ มาจัดใหม่นะคะ ให้มันพอเหมาะกับต้นไม้ของเรานะคะ เวลาเราแขวนความยาวของลวดเราก็สามารถพับได้ค่ะ พับขึ้นมาให้เยอะๆ หรือว่าร้อยยาว หรือร้อยสั้นนะคะ ตรงนี้เราเลือกได้ค่ะ กระถางนี้ยังไม่ เขาไม่เจาะรูนะคะ เขาไว้ประมาณละวางใช่ไหมคะ วาง แต่ย่าย่าต้องการเอาไปแขวนนะคะ ก็เลยต้องเอาเชือก ผูกปมนะคะ แล้วก็ใส่กระถางก้น นี่ค่ะ ใส่กระที่ก้น ใส่กระที่ก้นอย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ใช้ลวดนะคะ ร้อยเชือกนี้แล้วไปแขวน เวลาเราเชือกผูกอย่างนี้นะคะ ตรงนี้ควรจะใช้ไฟแช็กนะคะ แล้วก็ลนเชือกที่เป็นฝอยเล็กๆเล็กๆนะคะ ตรงนี้ให้เขารวม อุ้ยเดี๋ยวร้อน <laughs> เดี๋ยวร้อน ไม่ได้ใส่ถุงมือวันนี้ โอเค ถ้าร้อนเย็นเขาก็ไม่ติดนะคะ ต้องเอาเขากำลังร้อนหรือกำลังอุ่นๆอยู่นะคะ ตรงนี้ควรใส่ถุงมือนะ นะคะ ถ้าไม่ใส่ถุงมือก็จะร้อนนิ้วค่ะ เนี่ยแบบนี้นะคะ เขาจะตรงนี้จะไม่คลายค่ะ ความร้อนจะทำให้เส้นไนลอนเล็กๆตรงนี้ติดกันแน่นค่ะ จุดไฟลนไฟอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อให้แน่นยิ่งขึ้น เดี๋ยวกลัวร้อน ร้อนนะ ดึง วางไว้ก่อน อีกเส้นหนึ่งค่ะ อีกเส้นหนึ่งก็ทำเหมือนเส้นเมื่อกี้ค่ะ ผูกปมง่ายๆค่ะ ทำอะไรอย่าทำมันยากนะคะ <laughs> สโลแกนของย่าย่าค่ะ ทำของยากให้เป็นของง่ายค่ะ อย่าทำของง่ายเป็นของยาก เนี่ยผูกปมแค่นี้ค่ะ ทุกคน แล้วก็เอาไว้เช็ค ลนปลายเชือกสักหน่อยนึงค่ะ ให้ไนลอนเส้นเล็กๆที่เชือกนี้นะคะ ติดกันค่ะ เนี่ยบีบความร้อนนะคะ จะทำให้เขาติดกันค่ะ แต่เราต้องระวังนิ้วเราด้วยนะคะ ถ้าเราไม่มั่นใจเราก็ลองที่ก้นกระถางเราก่อนก็ได้นะคะ ลองดูว่า นี่ย่าย่าวัดมาแล้วค่ะว่าโอเคพอดีแล้ว ประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราใช้ ลวดแล้วก็จะแขวน รองด้วยมะพร้าวสับก่อน จะเปลี่ยนจากกระถางเล็กนี้นะคะ นี่นะคะ ดูสิคะ ลูกเขาเนี่ย มาติดอยู่ตรงนี้ ก็จะเปลี่ยนจากกระถางเล็กนี้ก็มาใส่ในนี้นะคะ อันนี้ลูกเขาสลัดลูกออกไปแล้วค่ะ นี่คือลูกนะคะ ที่ห้อย ต้นใหม่นั่นเอง ดูวัสดุในครั้งนั้นนะคะ ย่าย่าก็จะใช้เนี่ยค่ะมะพร้าวสับแล้วก็แกลบแกลบนี่มีความโปร่งนะคะ ทำให้ดินร่วนค่ะ วัสดุปลูกเพื่อนๆจะใช้อะไรก็ได้นะคะ เศรษฐีเรือนใน หรือต้นไม้อื่นเราจะใช้วัสดุปลูกอะไรก็ได้นะคะสำคัญที่การดูแลค่ะเราให้ปุ๋ยเขาบ้างนะคะหรือรดน้ำตามลักษณะของต้นไม้นั้น อย่างเศรษฐีเรือนในนี้ไม่ต้องรดน้ำบ่อยนะคะดูไว้เครื่องปลูกเครื่องปลูกก็คือดินเนี่ยค่ะดินที่เราผสมอะไรก็ตามเราจะเรียกว่าเครื่องปลูกนะคะ เพราะต้นไม้บางชนิดไม่ผสมดินเลยก็เลยใช้คำว่าเครื่องปลูก นี่ใบหักเด็ดเลย ดูด้วยว่าเครื่องปลูกแห้งนะคะ เศรษฐีเรือนในนี้ไม่ต้องการน้ำมากค่ะไม่ต้องรองก้นกระถางนะคะ ถ้ารองเพื่อหล่อน้ำไม่ต้องค่ะถ้ารองด้วยเหตุผลอื่นก็แล้วแต่แต่ละคนนะคะแต่ถ้ารองเพื่อหล่อน้ำเลี้ยงไว้อย่าให้เขาขาดน้ำอย่างนั้นไม่ต้องรองนะคะ เพราะว่าเขาเป็นพืชที่ไม่ต้องการน้ำมากค่ะ แต่ถ้าเรายกเขาหรือย้ายเขาไปไว้ที่ในบ้านเราอาจจะรองเพื่อ ป้องกันไม่ให้เครื่องปลูกนี้ร่วงหล่นในบ้านใช่ไหมคะ อย่างนั้นรองได้ค่ะ ทีนี้ย่าย่าจะใช้แกลบนะคะเห็นนะเนี่ยแกลบค่ะมีความร่วนซุยค่ะแล้วก็ใช้ขุยมะพร้าวใช้2อย่างเองค่ะ แล้วพอแกลบร่วนซุยนะคะเรารดน้ำเราให้ปุ๋ย บางครั้งเราก็ราดรดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือน้ำหมักหรือว่าปุ๋ยละลายช้าก็แล้วแต่นะคะ เราก็มีการให้ปุ๋ยต้นไม้อย่างสม่ำเสมอ แล้วเครื่องปลูกเหล่านี้ก็จะย่อยสลายนะคะก็จะย่อยไปเรื่อยๆ เขาก็จะกลายเป็นเมล็ดเล็กๆกลายเป็นดินเลยค่ะนี่เหมือนดินเลยนะคะ ดูรากสิคะ จะเก็บต้นนี้ไว้ค่ะ จะไม่ ย้ายไปปลูกใหม่นะคะแต่ถ้าเพื่อนต้องการขยายพันธุ์นะคะ ลูกเขาอย่างนี้นะคะต้นเล็กต้นอ่อนอย่างนี้นะคะย้ายไปขยายพันธุ์ไปปลูกใหม่ได้เลยเพราะเขามีรากแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เราจะเก็บไว้ ใบเขากรอบค่ะ หักง่ายค่ะอย่าเดินไปชนนะคะอย่าเผลอเดินไปชนนะคะ แล้วเราก็ใส่ นี่เลยค่ะ ที่ทำไว้นะคะ นี่นะคะใส่เข้าไปนะคะ พอใส่เสร็จ ใส่เสร็จแล้วก็ ใส่ลวดนะคะ ใส่ลวดเวลาทำลวดนะคะเราก็จับปลายลวดนะคะทั้ง3เส้น พับงอเท่าที่เราต้องการนะคะ ย่าย่าก็งอประมาณ1 นิ้วครึ่งนะคะแล้วก็พับทั้ง3พร้อมกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็กดแบบนี้นะคะ พับอย่างนี้นะคะแล้วก็แยกอย่างนี้ เราก็แยกเลยค่ะ แยกก็ไปใส่ที่เชือกนะคะ เพราะกระถางนี้ไม่ได้เจาะรูนะคะ เพราะเป็นกระถางไม่ใช่กระถางแขวนแต่เราเอามาแขวนค่ะ ประมาณนี้นะคะ นำกระถางเศรษฐีเรือนในไปจัดแขวนในสวนตามมุมที่เราต้องการได้เลยค่ะ ฉีดน้ำล้างใบ เอาเศษดินหรือเศษวัสดุเศษฝุ่นออกจากใบนะคะ เราจะได้ไม้มงคลในด้านเมตตามหานิยม การป้องกันภัย การเสริมโชคลาภ ไว้ปลูกประดับบ้านประดับสวนค่ะ และความเป็นไม้ฟอกอากาศ จะทำให้สวนเรามีความเย็น ร่มรื่น อากาศดีค่ะ ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปมาจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอทุกคนโชคดีมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย